สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Channel Ford ครับ by GT ก๊อฟตะวันนั่นเองนะครับ วันนี้จะมารีวิว NEXTGEN XL Plus ซึ่งแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ราคา 792,000 บาทนะครับ ก่อนก๊อฟจะพาไปดู รบกวนแฟนๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของก๊อฟให้ด้วยครับ มาดูกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็น 4 ประตู XL Plus นะครับผมเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 2.0 ลิตรครับ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับคันนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับมาเริ่มที่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ติดเป็นสติ๊กเกอร์สีดำนะครับ ตัดด้วยขอบสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือฟอร์ดสีเขียวนะ ซึ่งเข้ากับตัวรถสีดำมากๆนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ แค่ติดสติ๊กเกอร์ก็ดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ถัดลงมานะครับที่ส่วนของตัวไฟหน้า ผมเริ่มไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าของรุ่น XL Plus นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจนนะครับผม เป็นหลอดฮาโลเจน โคมจะเป็น multi reflector นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นเป็นจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับไฟเลี้ยวนะ ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ตัวไฟสูงไฟต่ำก็จะอยู่ที่ตัวโคมตัวนี้นะครับ ข้อดีของ multi ไฟที่เป็นฮาโลเจนนะครับ ก็คือเวลาลูกค้านะครับวิ่งรถที่เป็นถนนดำแล้วมีฝนตกนะครับ จะตัวแสงของฮาโลเจนเนี่ยจะสามารถส่องพื้นถนนและมองเห็นได้ชัดเจนกว่าที่เป็นแสงขาวนั่นเองครับ ถัดมานะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนออกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะครับ Raptor V6 นะครับตัวหนังสือ FORD นะครับพร้อมใส่ไฟทับทิม 3 จุดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนแค่กระจังหน้าก็ดูเท่นะครับ เหมือนกับรุ่นพี่กันเลยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยลูกค้าเขาใช้เป็นสีดำเงานะครับผมทั้งเซตเลยนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนั่นเองครับผมรุ่นของ XL Plus นะครับตรงช่องไฟตัดหมอกนี้จะไม่มีนะครับ ก็จะถูกปิดออกไปนะครับ แต่ในรุ่น XL Plus เนี่ยตัว Ford นะครับให้หูลากจูงนะครับด้านใต้มา 1 อันนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายก็คือตรงผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เรามีหูลากจูงให้มากับตัวรถเลย แล้วมาที่ส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถมาจากโรงงานตรงนี้นะครับ มีคิ้วซุ้มล้อ 3 นิ้วแบบนี้นะครับ ทรงกับตัวรถก็จะดูบึกบึนนะครับ ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว รถคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ทำการเปลี่ยนแม็กใหม่ครับผม แม็กเดิมเนี่ยจะเป็นขอบ 16 นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ใช้เป็นแม็กนะครับลายดอกไม้ขลิบเงินนะครับ ขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปนะตัวยางก็เป็นยาง AT นะครับ ตัวนี้นะใช้ยาง AT ซีรีส์ของยางนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 265 นะครับ 60 R18 นั่นเอง แล้วก็ตัวรถนะครับ ความสูงของตัวรถก็ถูกยกเพิ่มขึ้น 2 นิ้วนะครับ ก็ให้ความเท่นะครับ แล้วก็ดูทรงเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ พอถูกตัวยกตัวรถขึ้นมานะ ถัดมาในส่วนของโลโก้ด้านข้างครับ โลโก้ด้านข้างของ XL Plus นะครับ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ พร้อมตัวหนังสือเทอร์โบที่เป็นโครเมียมนะ แล้วก็กระจกข้างครับของตัว XL Plus นะ กระจกข้างจะเป็นสีดำนะครับ เป็นไฟเบอร์แบบกันรอยนะครับ แต่ข้อดีนะครับในรุ่น XL Plus ก็ให้ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างที่เป็นไฟ LED มาแล้วนั่นเองนะครับ ให้มาเรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมาตัวชุดกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกันรอยนะครับเบ้ามือเปิดนะ ก็ติดครอบสีดำด้านเข้าไปนะครับ เข้ากับมือเปิดที่เป็นสีดำด้านเช่นกันนะ ตัดกับตัวรถเลย มองมาด้านล่างครับตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็เข้ากับฝากระโปรงหน้าครับเป็นสติกเกอร์ F150 นะสีดำตัดขอบสีเขียวนะครับเข้ากับตัวรถสีดำเงานะครับดูเท่ดูหล่อกันไปเลยในรุ่น XL Plus นะครับตัวบันไดข้างกับตัวรถมีให้จากโรงงานเลยนะครับตัวผิวสัมผัสก็เป็นแบบกันลื่นนะครับมีร่องตัวระบายไล่น้ำเวลาฝนตกนะครับก็สามารถเกลี่ยน้ำได้เร็วนะครับขึ้นลงก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองผ่านมาที่ส่วนของตัวด้านท้ายกระบะครับก็ใช้เป็นตัวหนังสือ Raptor นะครับสีดำตัดขอบสีเขียวเหมือนกันนะครับสติ๊กเกอร์แนวนี้ถือว่าฮิตกับรถสีดำมากๆนะครับใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่มากๆนะถัดมาที่ส่วนของไฟท้ายนะครับของรุ่น XL Plus นะตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้แล้วก็ในรุ่นของตัว XL Plus นะกันชนท้ายจะไม่ได้มีมาให้นะครับผม โลโก้ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นโลโก้ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดในตัว Next Gen นะก็คือขนาดใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมตัวฝากระโปรงเนี่ยที่มีไซส์นะครับเหมือนตีโป่งนะครับออกมาแบบนี้นะเหมือนใส่สปอยเลอร์มาจากโรงงานเลยนะครับเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวฝากระโปรงท้ายนะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาให้อยู่ที่ตัวฝากระโปรงเลยเดี๋ยวมาดูตัวเปิดสัมภาระท้ายกันหน่อยนะครับในรุ่น XL Plus นะฮะตัวฝากระโปรงเองนะครับเราก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Next Gen นะครับคือคอนเซปต์รถที่ใช้ลุยไปกับนะครับทุกกิจกรรมของลูกค้านั่นเองนะครับก็จะมีตัวตารางไม้บรรทัดต่างๆนะครับทำงานหลังรถได้นะงานไม้งานอลูมิเนียมนะครับพร้อมจุดยึดตัว C นะครับเป็น clamp หนีบชิ้นงานนั่นเองนะครับก็สามารถทำงานหลังรถใช้ทำมาหากินได้นะฮะในรุ่น Next Gen ฝากระโปรงท้ายนะครับพื้นที่กระบะท้ายก็จะกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าตัวรถฐานรถของตัว Ford Next Generation นะครับฐานล้อเนี่ยมันกว้างขึ้นอีก 50 มิลนะครับทำให้พื้นที่สัมภาระในการบรรทุกนะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รองรับพาเลทไม้ที่เป็นขนาดมาตรฐานนะครับสามารถขนขึ้นรถที่เป็นกระบะของตัว Next Gen ได้เลยนะครับทำให้การขนส่งต่างๆหรือการทำธุรกิจง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ตัวกระบะด้านบนนะครับจะมีจุดยึดสัมภาระนะครับโดยที่ไม่ต้องเจาะท้ายเลยนะครับลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปนะครับสนใจที่จะติดเป็นพวก roll bar นะครับอุปกรณ์ในการทำงานหรือการท่องเที่ยวทำแคมปิ้งต่างๆนะครับเนี่ยจะมีรูน็อตให้ยึดนะครับฝั่งละ3จุดนะก็เท่ากับว่าติดตั้งอุปกรณ์ถอดได้ง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับตัวรถไม่เสียหายนะมอบความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆ adventure ต่างๆให้กับลูกค้าทุกคนได้นะครับอันนี้คือเบื้องต้นในเรื่องของภายนอกนะครับเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆที่มอบให้นะครับในราคาทั้งหมดนะรุ่น XL Plus นะแค่ 792,000 บาทนะครับยังมีความคุ้มอีกนะครับที่อยู่ด้านในเดี๋ยวก็พาดูด้านในครับเดี๋ยวก็พาดูภายในของรุ่น XL Plus กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะเปิดเข้ามาอย่างแรกที่เห็นเลยครับก็นอกเป็นเรื่องของเบาะคนขับอยู่แล้วครับตัวนี้เบาะนะปรับได้4ทิศทางนะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้าแต่เป็นเกรดของผ้าจะไปให้เป็นเกรดของพรีเมียมนะครับลายของตัวผ้าเนี่ยจะยังดูสวยงามนะครับสวยงามทั้งตัวรถเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเบาะผ้าก็ตามนะครับให้วัสดุอย่างดีแล้วก็ถัดมาที่ส่วนของประตูเรื่องของการบังคับกระจกครับการบังคับกระจกของรุ่น XL Plus นะครับได้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นระบบ One Touch Down นะครับฝั่งประตูคนขับปรับกระจกก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่การพับกระจกจะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ถัดไปครับในส่วนของไฟหน้าครับไฟหน้าของรุ่น XL Plus นะครับก็ให้ระบบไฟหน้าที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับนี่ต้องการอัตโนมัตินะก็บิดมาที่ตัว A แค่นี้เองครับไฟหน้าก็เปิดปิดอัตโนมัตินะหมดกังวลในเรื่องของการลืมเปิดปิดไฟไปได้เลยครับไม่ว่าเราจะเข้าเรื่องของห้างสรรพสินค้านะครับลงอุโมงค์นะมืดปุ๊บไฟก็จะเซ็นเซอร์ติดให้ทันทีโดยอัตโนมัติครับในส่วนถัดไปในเรื่องของการสตาร์ทกุญแจในรุ่น XL Plus นะครับจะยังคงเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ นะฮะเป็นกุญแจที่เป็นรีโมทนะแล้วก็เป็นแบบพับแบบนี้นั่นเองนะครับการสตาร์ทก็ยังคงต้องใช้กุญแจในการไขสตาร์ทอยู่นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับรุ่น XL Plus เนี้ยลูกค้าก็ได้พวงมาลัยที่เป็น power ไฟฟ้านะครับช่วยผ่อนแรงนะควบคุมได้ง่ายมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็มีความเสถียรในความเร็วสูงนะแล้วก็ยังเป็น multifunction ด้วยนะครับในการควบคุม display หน้าจอต่างๆนะครับสามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอเป็นแบบ full screen นะครับ เป็นดิจิตอล full screen ขนาด 8 นิ้วนะ มีตัวหนังสือที่ใหญ่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะ มีจอขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็มอบความสวยงามด้วยนะครับ ในเรื่องของจอดิจิตอลราคา 792,000 บาท ก็ได้จอที่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกในวงการกระบะกันเลยก็ว่าได้นะครับ ถัดมาที่ส่วนของหน้าจอกลางครับ อันนี้ก็พิเศษนะ ราคานี้นะครับ ลูกค้าได้เป็นจอนะครับ 10.1 นิ้วนะครับ touch screen แบบ capacitive ด้วยนะครับการแตะต่างๆเนี่ยเหมือนใช้หน้าจอสมาร์ทโฟนเลยนะครับ ตอบสนองได้เร็ว สีสันก็สวยงามมากๆครับ พร้อมกับการที่รองรับนะครับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนั่นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะ 792,000 ได้ระบบไร้สายแล้ว แล้วก็การเชื่อมต่อครับในการเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีให้ครบครันนะทั้ง Type C แล้วก็ Type A นะครับ เท่ากับว่าลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์มือถืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่นเองนะครับมอบความสะดวกสบายให้ อย่างที่รถกระบะคันไหนไม่เคยให้มาก่อนนะครับ ถัดมาที่ส่วนของตัวเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ XL Plus ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับแบบ 6 speed นั่นเองนะครับทำงานคู่กับเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบนะ 792 ได้เครื่อง 2,000 เทอร์โบแล้วนะครับรองรับน้ำมันดีเซลถึง B20 เลยนะครับ การใช้งานเกียร์ต่างๆ ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ จากการปรับจูนมาใหม่เพื่อ next generation ขับสนุกและประหยัดน้ำมันครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนถัดไปของผู้โดยสารตอนหลังครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับก็จะไม่เหมือนกับรุ่นพี่ที่เป็น XLT นะช่องลมด้านหลังนะครับจะไม่มีนะครับแต่ว่าด้วยดีไซน์ของช่องแอร์ทางด้านหน้านะครับที่เป็นรังผึ้งแล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับจะสังเกตเนี่ยผมเปิดแอร์อยู่นะให้สังเกตถุงพลาสติกนะครับที่หุ้มอยู่นะครับนะฮะตีแรงกันมาแบบนี้เลยนะครับงั้นผู้โดยสารตอนหลังนะครับไม่ต้องกังวลว่าไม่มีแอร์หลังแล้วจะร้อนนะครับความเย็นในห้องโดยสารนะครับจะถูกกระจายความเย็นได้ทั่วถึงภายในเวลาไม่นานครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะแต่ถ้ามีนะครับก็สะดวกสบายมากขึ้นไอ้นั้นลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนไปรุ่น XLT แต่รุ่นนี้นะครับสเปคที่ผมให้นะจากตรงนี้นะครับยังมีเรื่องของความปลอดภัยที่เป็น Airbag ด้วย 792,000 บาทนะครับได้ Airbag ถึง 6 ลูกนะครับนี่คือครั้งแรกในวงการกระบะที่รถ 4 ประตูนะครับเขาเรียกว่าตัวต่ำหรือตัวเริ่มเนี่ยได้ Airbag 6 ลูกนะครับแล้วก็มีเรื่องของหน้าจอนะครับที่ให้ดูเมื่อกี้ 10.1 นิ้วเป็นทัชสกรีนรองรับ Android Auto Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Wireless นะครับตอบสนองชัดเจน ในส่วนของตัวจอนะครับยังมีระบบเรื่องของ Ford Pass นะครับที่สามารถค้นหาตัวรถได้จากทุกที่ของมุมโลกขอให้ลูกค้าสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ สั่งปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถจากระยะไกลทั่วทุกมุมโลกเหมือนกันถ้าลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นะครับยังดูระบบต่างๆของตัวรถนะครับเช็คเรื่องของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือของลูกค้านะครับไม่ต้องเข้าศูนย์บริการก็ตรวจเช็คระยะ หรือว่าตรวจสภาพของตัวรถเบื้องต้นได้ครับครั้งแรกในวงการกระบะที่ให้ไปในราคาแค่ 792,000 บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวก็จะพาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็อธิบายเรื่องของประกันรถนะครับของ NEXTGEN Ranger XL Plus คันนี้นะครับ นะฮะวิธีเปิดนะครับก็ดันไปทางซ้ายแบบนี้จะเห็นก้านสีเหลืองนะครับยกขึ้นมานะครับของรุ่น Next Gen เนี่ยจะเป็นแบบค้ำฝากระโปรงนะครับเราก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ค้ำฝากระโปรงไปนะครับแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องที่เห็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.0 เทอร์โบนะครับผม 1,900 นะครับ 96 ซีซีนั่นเองนะครับแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรทำงานคู่กับเกียร์ธรรมดานะครับหรือเกียร์ manual 6 speed นั่นเอง แล้วก็เรื่องของการรับประกันนะครับของตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์ทั้งหมดเลยนะครับใน Next Gen นะลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มให้ไปเลยนะครับถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับครอบคลุมทุกอุปกรณ์นะครับยกเว้นอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพได้เอง อย่างเช่นใบปัดน้ำฝนต่างๆนะครับหรือว่าตัวหลอดไฟตัวนี้ไม่รวมอยู่ใน 5 ปี 150,000 โลนะครับตัวนี้ที่ Ford เพิ่มประกันให้นะครับเป็นพิเศษในรุ่น Next Generation นะครับรวมถึงตัวประกันของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ Ford นี้ให้เป็นแบตเตอรี่ฟรี maintenance ในทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีประกันให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับเพื่อความอุ่นใจของลูกค้านั่นเอง ถัดมานะครับที่ส่วนในเรื่องของการสังเกตนะครับของตัวรถของห้องเครื่องนะครับก็ย้ายมาอยู่ในจุดนี้นะครับเพื่อให้สังเกตได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับในส่วนของกระปุกน้ำหล่อเย็นนะครับก็จะเป็นแบบใสนะครับแล้วก็มีบาร์มีจุด mark ที่ชัดเจนนะครับสังเกตได้ง่ายนะตัวกระปุกน้ำมันเบรกเองนะครับก็เป็นแบบใสนะมองจุดได้ชัดเจน แล้วก็ในเรื่องของการเติมที่ปัดน้ำฝนนะครับก็ย้ายมาที่จุดนี้นะครับทำให้การเติมสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของการหกเลอะเทอะนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับตัวนี้เทได้ง่ายมากๆ แล้วแถมการย้ายมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็ทำในการเขาเรียกว่าการ warm อุณหภูมิของกระปุกที่ปัดน้ำฝนนะครับเมื่ออุณหภูมิมีอุณหภูมิที่สูงกว่าปกตินะครับการปัดคราบสกปรกต่างๆ ที่อยู่ที่ตัวกระจกนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบฝุ่นคราบดินหรือคราบแมลง ก็ทำได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็การปิดฝากระโปรงครับในรถ Ford Next Gen หรือว่ารถทุกรุ่นเลยนะครับการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องนะครับ แต่ไม่ใช่วิธีการค้ำลงไปนะครับต้องเป็นวิธีการทิ้งทีเดียวแล้วให้มันปิดสนิทไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับคือวิธีปิดที่ถูกต้องถ้าไม่สนิทอย่าเอามือไปค้ำนะครับถ้าเราทำในเวลาที่เป็นระยะเวลานานๆนะครับจะสังเกตว่าฝากระโปรงรถที่ถูกปิดแบบผิดวิธีจะมีรอยฝ่ามือตามฝากระโปรงเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งไม่สวยงาม นะนี่คือทั้งหมดนะครับของรุ่น XL Plus ราคา 792,000 บาทครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับจะออกรถ XL Plus คันนี้นะครับราคา 792,000 บาทครับก็มีโปรดาวเริ่มต้นให้เพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะครับมีแบบแต่งตามโปรให้นะสนใจสอบถามโปรโมชั่นต่างๆโทรหากอล์ฟตะวันได้ครับเบอร์ 0986536464 ครับโทรปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับหรือว่าทักเข้ามาที่เพจนะครับหรือว่าที่ LINE เดี๋ยวก๊อฟจะให้รายละเอียดไว้ในตัวคอมเมนต์ของตัวคลิปนี้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องของก๊อฟนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามานะครับในช่อง YouTube เพื่อให้ YouTube ผลักดันคลิปของก๊อฟต่อไปและเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปให้กับลูกค้าและแฟนๆทุกคนครับวันนี้ลาไปกับนะครับรถ NEXTGEN XL Plus ครับหล่อๆคันนี้ครับ สวัสดีครับ